ปีใหม่กันของกินเต็มอยู่แต่ของยังบ่อยู่อยู่ เอวจนว่า เพิ่นอยากสองหู
แอว อันอีตัวแม่น่ะแฮ่งแต่แอวดีแฮง
เอาอาหารให้กิน เอาอาหารให้กินลบมาระวังมันเก่งตัก จังเซาจะเซาหอก เนี่ย
แต่คันแม่นอัน ขึ้นไว้เบิดเลยก็สิ ประมาณ2 ทุ่มนี่ล่ะ2-3 ทุ่ม
น้องซ้ำตุ่มบันนี้เจ้าของบ่อยู่กับย่านของทางฝุ่นติ
อืม
ของมันหลายของมันหลายอยู่
แม่นอยู่ เดี๋ยวเขาสิบ่แบกเอาถ่านเด้บัดนี้ไปหาเจ้าของบ่มีถ่านเด้
โอ้ยมันบ่ได้ทานแล้วจอยเอ้ย
เขาสิเอาอันอื่น
ง่วงมันนอนเฮียงไอ้ไก่มันนอนเฮียงกันแบบสาบลาบเลย
เขาสิจูงงัวไป <laughs> เขาสิจูงงัวไปได้บาดนี้
อย่าพูดถึงแต่หมาเห่าสิเป็นวิจัยกูก็เบิ่งเงินบ่ให้เขามา
บ่สนใจดอกเลย
อืม เราย้านมั้ง
บ่เราบ่ได้ย้านเราบ่หูเมื่อ
อืมผู้เฒ่าเนาะ ผู้เฒ่านอน
เราบ่ลุกเลยล่ะถึงได้ยินได้แล้วก็บ่ลุก
นอน
เจ้าของลูกมาซองอยู่มาหมาเห่าอีหยังก็ซองเพิ่นก็หมาเห่าอีหยังเรามาขึ้นเอาเจ้าแล้วมาบ่โอ้ยตายหาแล้วกูว่า
เมื่อคืนน่ะแม่นว่าเฮาดับไฟย่างไปเมื่อคืนเฮาสิได้ตีคน
ได้ ภาษาโจรเนาะเราบ่ได้เฮ็ดหยังผิดเนาะเราปราบโจรเนาะ
เพราะว่าหมามันเห่าอยู่เฮือนเฮาเนาะ
อืม
มันก็เห่าแล่นไปแล่นมาอยู่เฮาก็เอาไฟไปเงียนใส่
อืม รวยมึงอย่าสิหิวเกินไปหลายรวย
สาดไฟสาด
สุดยอดเลยบักด้วย
เอ้ย แม่ลูกอ่อนเนาะ พู้นดมหาแต่แนวสิกินเด้อเดี๋ยวนี้
ได้ยินเสียงแกะขนมหน่อยแล้วปั๊บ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 ไปที่ยัง
พู้นมันรู้อีกเดะ คนบ่ทันได้กิน
โอ้ยมันสิตกหวยอันนี้
อืม สิให้คนได้ถือกินเอาได้บาดนี้
จะเบิ่งหน่อยจะคอยเก๋ๆหน่อย
เอ้ยเอาลงปงบ่ได้เลยพี่น้องเอ๋ยมาเบิ่งเด้อนี่ เลี้ยงแมวหลายบ่มีกรงขัง ว่าสิเอาไปขายถนนคนเดินตัวละ300เขาสิซื้อบ่นี่
มีใครอยากได้ภาระเพิ่มไหมครับ
เออ
ว่าแม่นเรามีใครอยากได้ซีเรียส
พู้นจะเบิ่งหัวอันกระสอบนั่นอันหัวอาหารทีละกระสอบเลยเป็นหยัง บ่ได้ซื้อเดะทีละกิโลบ่แล้ว
โอ้ซื้อเลยกิโลซื้อหมูผูกเก็บกิน
อืม
อันตัวอยู่ของม่วน จักคนนี้ไปใส่หรอกหมากัดเพิ่นเทื่อนึง
เออย้านหมาว่าติตื่นหมา
หมาเจ้าของเนี่ยล่ะ สีกี่เหมาะจังแต่มันคูดแล้วมันออกลูกมามันเอามันมาเลี้ยงลูกแล้วมันกัดใต้หมด
อืม มันบ่ให้มีภาระเลยว่าติ
บ่ให้มีภาระเลย
หมอก็สิ
ด่ามันเด้
หมอสิว่าบ่ต้องมีภาระดอกหมอสิว่า บ่รวยบ่ขึ้นลง ลงเลย
มึงก็พอแห้งแล้วยังจะหาภาระมาให้กู
เออ
เอามาปล่อยไว้ที่น้อยแล้ว
กูไปปล่อยวัดเลย ว่าเพิ่น
เออบอกเพิ่น
เสีย ออกมา ตื่นเช้ามานี่เห็นแต่ลูกแม่กูหัวเราะอยู่ในดิน ตายจ่อย
<laughs> ตายจ่อยเลย อ่ะหมอก็สิว่าคันอีพ่อว่าเป็นภาระก็ฆ่าถิ้มเท่านั้นตั่วหมอสิว่าติกูก็เลี้ยงมึงบ่ได้
เธอแหละมันกะกัดเธอซ้อมมามันกะกัด
เทื่อสองก็กัดถิ่มอีก
เออ
จบเลยบัดนี้
มันเป็นแมวบ่เอาลูก
บ่เอาเลย
เนาะมันบ่เอาลูก
บัดนี้ท้องมาเธอสาม ก็ลูกจักเสียไปไสบ่เห็น
อืม แต่ว่าอีรวยนี่ เลี้ยงลูกใหญ่เบิดซุโตเดะนี่
อันนั้นบ่เอาเลย
หวงลูกคือหยังนี่อีนี่
เก็บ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 
ว่าแต่
มาเก็บมาเก็บ
เก็บเด้อเจ๊หวานว่าแต่เอาอันเสื้อผ้ากับผ้าห่มมาพร้อมติ
โอ้ยหันมีแผงลางเนี่ยบอกได้เอามาแถ่
เดี๋ยวเอาผ้าห่มมานอนแท้ว่าติ
เดี๋ยวเอาเต็นท์มากางนอนคืนเป่ารถแถ่
เออ หายกว่าเฝ้ารถเกี่ยวแล้วเถอะ โอ้ มันสูงนำเนาะหน้านี่มันใหญ่นำ
หนามันไง
อืมแผงนี่มันสูง
นี่ก็ เอาน้ำมาฉีดจี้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 ออกวันนี้เอาลมมาเป่า
อืม ขี่ปูนขูลงไป
แบบนี้
แต่ตามจริงค่ะมันบอกกังวลของมันก็แห้งดี
ที่เหลือก็แล้วแต่ช่างสีเด้อสิปิดเอาจังได
เราบ่ยากดอก
บ่ยากดอก
โอ้ยขอเทสี
อย่างนั้นแล้วก็ได้อยู่